บางคนบอกว่าปริมาณสำรองเราสูง ตามแผน พี ดี พี เดิมเนี่ยต้องท่านเข้าใจว่าเขาประมาณการจาก จี ดี พี ที่ผมได้ชี้แจงตามแผนภาพไปแล้วว่า แต่ก่อนคาดว่า จี ดี พี ไทยจะโตมากกว่านี้นะโตถึง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้น จี ดี พี โตเท่าไหร่ปั๊บเนี่ยไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาดูจากการประมาณการก็ต้องสร้างตามไป พอสร้างปั๊บ จี ดี พี หดพอดีปี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หดพอดีเพราะมีสถานการณ์การเมืองแล้วโรงไฟฟ้าที่สร้างไปแล้วก็สร้างไปแล้วจะไปยกเลิกเขาก็ไม่ได้เพราะว่ามันเซ็นสัญญาไปแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราคุยได้ขอชะลอลงบ้างนะขอช้าหน่อยได้เพราะตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราประมาณการในปีตอนปีห้าเจ็ด จี ดี พี จะโตมากกว่านี้ ห้าหก ห้าเจ็ด แต่สถานการณ์จริงไม่มากเพราะฉะนั้นการที่เราเราเตรียมพลังงานไว้ด้านไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะสูงหมดแล้ว ตอนนี้มีแต่ว่าชะลอลงหรือว่า ว่าให้สร้างช้าลงหรือว่าอาจจะไม่ให้สร้างบางบางจุดนะครับก็ไม่น่าห่วงใยมากนักนะครับ ก็สถานการณ์ไฟฟ้ายืนยันที่ว่าเรามีเพียงพอในปีห้าเก้า
ประมาณ แปดร้อย เมกะวัตต์นะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เราจะเป็นการทดแทนให้กับตัวขนอมนะครับ ที่เราจะปลดออกประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เนี่ยเข้ามาทดแทนอีก เก้าร้อยสามสิบ เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็มีการรับซื้อจาก ไอ พี พี ประเทศเพื่อนบ้านคือโครงการหงสา หงสาตัวที่สามนะฮะอีกประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็จะหมดตัว เอช ซี พี ที่จะเข้าปี ห้าเก้าเนี่ยอีกประมาณสักสามโรงอีก สองร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ และในปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะมีไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์นะครับรวมกันทั้งปีทั้งปี ห้าเก้า ปีนี้ครับโทษทีนะครับครับ